ที่ระลึกในการแต่งตั้งสมณศักดิ์ นะครับของหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะฮะ จะมีอะไรบ้างนะครับกดติดตามรับชมกันนะครับ อยู่กับช่องเปิดเลนส่องพระนะครับวันนี้อยู่กับ เหรียญของหลวงพ่อพัฒน์รุ่นหนึ่งร้อยปีฟ้าประทานนะครับหรือที่ที่ระลึกในการแต่งตั้งการเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ นี่รอคอยกันมา ค่อนข้างหลายเดือนนะครับมาแล้วนะฮะ ถ้าเป็นกล่องกำมะหยี่แบบนี้ซึ่งผมก็ จองไว้อยู่หลายรายการผมจองจนผมไม่รู้ว่าผมจองอะไรบ้างนะฮะวันนี้ผมจะมารีวิวให้ดูว่ากล่องฟ้าเนี่ยเป็นเนื้ออะไรนะครับอ่ะนี่ผมแกะไปแล้วหนึ่งกล่อง กล่องฟ้าผมแกะไปแล้วหนึ่งกล่อง พอแกะออกมาปุ๊บอ่ะมันเรามาดูด้านหน้ากันก่อน นะครับด้านหน้ากล่องเนี่ยจะเป็นรูป ช้างนะฮะสอง สองเชือกอยู่ซ้ายกับขวา ชื่อรุ่นร้อยปีฟ้าประทานนะครับ เป็นเหรียญทรงเสมาแบบนี้เลยเนี่ยมีหลวงพ่อพัฒน์ นะฮะแบบนี้ ด้านล่างเขียนว่าที่ระลึกในการตั้งสมณศักดิ์ พระราชมงคลวัชราจารย์ วงเล็บหลวงพ่อพัฒน์นะครับ วัดห้วยด้วนอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ ถือว่าสุดยอดมากนะครับหลวงพ่อพัฒน์ท่านเป็น คนที่เมตตา ศิษยานุศิษย์นะครับทั่วฟ้าเมืองไทยที่เข้าไปหา นะครับ ท่านเมตตาคือเป็นพระที่เมตตามากๆนะครับ นี่เก็บได้อย่างสนิทใจเลยท่านแล้วก็ท่านเป็นนักพัฒนา ด้วยนะฮะทั้งสร้างโรงพยาบาลสร้างโรงเรียนสร้างศาลาเอ่อบูรณะ ปฏิสังขรณ์ของ นะครับพระพุทธศาสนาไม่ว่าจะเป็นเมรุ ไม่ว่าจะเป็นศาลาไม่ว่าจะเป็น นะครับสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆของวัดเนี่ย ท่านก็คือพัฒนามาทั้งชีวิตนะตอนนี้ อ่ะเรามาดูกัน โอ้ยเปิดผิดด้านแล้วเนี่ย ด้านในฟึบ อ๋อ รายการนี้เป็น เนื้อ เนื้อเงิน เนื้อเงินซาตินนะครับลงยาจีวรนะครับเป็นเนื้อเงินซาตินลงยาจีวร โอ้โหผมมีอยู่เจ็ดองค์ฮะนะฮะ จองไว้จนลืมครับดูครับสวยมาก เป็นงานวัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับรุ่นนี้เป็นงานวัดสร้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โหคมชัดสวยจริงๆครับเป็นเนื้อเงินซาตินนะครับ ลงยาจีวร นะครับร้อยปีฟ้าประทานนะครับ ที่ระลึกในการฉลองเลื่อนเลื่อนยศสมณศักดิ์นะครับนี่ นะครับ นี่เลื่อนยศ ด้านบน จะเป็นชื่อรุ่นร้อยปีฟ้าประทานนะครับ โอ้โห เลขหนึ่งห้าแปดนะครับโหเสียใจมากทำไมไม่เป็นหนึ่งหกแปด นี่คือเนื้อเงินซาตินครับ อือหือ ดูหน้าหลวงพ่อดิครับดูหน้าหลวงพ่ออย่างสวยครับ จมูกดูแขนดูจีวรลงยาสวยมากนะครับคุยพื้นด้านหลัง ทำออกมาได้สวยนะครับแล้วก็เรียบเรียบง่ายมากนะ เรามาดูกล่องอันนี้กัน กล่องอันนี้เป็นรายการที่สิบเอ็ดเป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินลงยาจีวรเดี๋ยวเรามาดูอัปปาก้าซาตินกับเนื้อเงินซาตินครับจะแตกต่างกันขนาดไหนรุ่นผมไม่มีรุ่นเนื้อนะครับรุ่นนี้ใครอยากได้เนี่ย ก็แนะนำเก็บรายการจองไปเลยนะฮะก็จะมีแบ่งให้ตามที่ โชว์ไว้เท่านี้แหละนะครับหมดแล้วก็หมดเลยเพราะว่าจองไว้น้อย ฟึบโอ้โหอันนี้เป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินนะครับ เรามาดูเนื้ออัปปาก้าซาตินของรุ่นนี้สีจะออกผมดูด้วยตาเปล่าเนี่ยจะ มองแวบแรกผมคิดว่าเป็นนวะโลหะนะฮะ คิดว่าเป็นนวะเลยเป็นคล้ายๆนวะแก่ทองเลยด้วยซ้ำ นะครับเป็นสีเนื้ออัปปาก้าที่ค่อนข้างที่จะแปลกเหมือนกันนะ ออกไปทางนวะด้วย นะครับ เลขโค้ด หนึ่งหกห้าสามนะครับเหรียญนี้ ตอกจอหนึ่งหนึ่งหมายความว่าเป็นรายการจองนะครับจอน่าจะย่อมาจากจองแล้วก็ เอ่อลำดับที่สิบเอ็ดนะครับนะครับรายการที่สิบเอ็ด นี่นะฮะ นี่คือเนื้ออัปปาก้าซาตินลงยาจีวรนะครับ แต่เนื้อเงินสวยมากจริงๆครับนี่ นะครับใครชอบเนื้อเงินเนี่ยอย่าพลาดครับเป็นเนื้อเงินซาตินด้วยนะ เนื้อเงินซาตินครับ มันจะทำให้ผิวเนี่ยคมชัดมากกว่าเดิมนะครับ โอ้โหสวยมากครับเหรียญนี้ จมูกร้อยนะครับจมูกร้อยแต่ว่าพอพอถ่ายรูปเนี่ยเงามันสะท้อนนะครับเหมือนปลายจมูกแตะแต่ว่าไม่ได้แตะนะ เป็นแสงนะฮะเป็นแสงซึ่งอยู่ในซองถ้าผมแกะออกซองมาเนี่ยก็จะเห็นแบบชัดเจนมากขึ้น เดี๋ยวเรามาดูกล่องสีเทานะครับเห็นไหม กล่องสีเทาเป็นเนื้อเงินเหมือนกันแต่ว่าที่เราเปิดไปเมื่อกี้จะเป็นกล่องสีฟ้าอ่ะผมขอพื้นที่เงินราชาวดีโอ้โห เนื้อเงินลงยาราชาวดีครับนี่ตัวท็อปเลย มามาดูกันเนื้อเงินลงยาราชาวดีผมขออนุญาตแกะให้ดูตัวอย่างสัก รายการละหนึ่งเหรียญแล้วกันนะครับ ส่วนที่เก็บซีนเดิมไว้เอาไว้แบ่งให้เพื่อนๆแล้วกันครับถ้าเผื่อใครอยากได้เนาะก็ลองติดต่อกลับมา โอ้โหดู ไม่รู้จะเอ่ยคำใดครับ มันสวยจริงๆครับ โอ้โห ทรงเสมาทรงนี้ นะครับโอ้โห เนื้อเงินลงยาพื้นแดงครับลงยาเรียกว่าลงยาราชาวดีนะครับ พื้นแดงคุยพื้นขอบน้ำเงิน นะครับบัวเขียวเนี่ยฮะ โอ้โหม้วนกนกน้ำเงิน เขียว นะครับเรียกว่าเนื้อเงินลงยาราชาวดีครับคุยพื้นดูครับดูงานครับ สุดจริงๆครับบอกเลยครับงานลงยางานพิมพ์ สวยมากครับรุ่นนี้ครับรายการจองครับ เลขโค้ดสองหนึ่งแปดถ้าจำไม่ผิดสร้างแค่เอ่อ สามร้อยเหรียญนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าจำผิดก็ขอโทษด้วยส่วนใหญ่เนื้อเงินจะสร้างแค่สามร้อยเหรียญเท่านั้นนะครับ นะครับสร้างแค่สามร้อยเหรียญเท่านั้นนะครับ เนื้อเงินลงยาราชาวดีครับกล่องสีเทาแบบนี้ นะครับดูกล่องด้านในกล่อง ที่ระลึกในการแต่งตั้งสมณศักดิ์ครับเห็นไหมของหลวงพ่อพัฒน์นะครับก็คือรุ่นเลื่อนนั่นแหละ เขาเรียกว่ารุ่นเลื่อนรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ร้อยปีฟ้าประทานนะครับเนี่ยเขาเรียกว่ารุ่นเลื่อนสมณศักดิ์หรือฉลองสมณศักดิ์นะครับส่วนใหญ่คนจะเรียกว่าฉลองสมณศักดิ์นะครับรุ่นนี้ นี่ครับกล่องสีเทา เนื้อเงินลงยาราชาวดีมีอยู่สี่องค์นะครับแกะไปแล้วหนึ่งองค์มีซีลเดิมอยู่สามองค์ ใครมาก่อนได้ก่อนครับนะฮะ ใครทักมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนครับบอกเลย เนื้อเงินลงใครไม่ชอบลงยาแต่แบบชอบเกี้ยงๆแบบนี้แบบสไตล์โบราณครับนี่เลยครับเนื้อเงินซาตินลงยาจีวรครับ สุดประเทศครับผมบอกเลย นะฮะมามีอยู่สององค์ครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดโอ้โหกล่อง กล่องสีทองคืออะไรครับเนี่ย จะเป็นกล่องสีทองนะครับกล่องสีทอง มาดูกันต่อ กล่องสีทองผมจองไว้ผมก็ลืมเหมือนกันนะอันนี้ผมพูดตรงๆเลยผมลืม ผมไม่รู้ว่าคืออะไรมาดูพร้อมกัน หุย อ๋อ นึกออกแล้วครับ โอ้โหอันนี้เป็นเนื้อเงินน้ำเลิกครับ เนื้อเงินน้ำเลิกครับ โอ้โหเนื้อเงินนำฤกษ์ตอกเก้ารอบครับผมบอกเลยว่าเนื้อเงินนำฤกษ์เนี่ย จัดสร้างแค่หนึ่งร้อยหนึ่งเหรียญ หนึ่งร้อยหนึ่งเหรียญในโลกครับนะครับโอ้โหหนึ่งร้อยหนึ่งเหรียญเป็นเนื้อเงินนำฤกษ์ครับผมได้มาสององค์ นะครับจองมาราคาค่อนข้างที่จะสูงมาก นะครับแต่ก็ไม่ได้สูงเกินเอื้อมนี่นะตอกนำฤกษ์ชัดเจนครับมาลุ้นเลข เลขสามสิบหกโอ้โหเลขสวยผลรวมเก้าครับเจริญก้าวหน้า นี่ฮะเนื้อเงินตอกนำฤกษ์ชัดๆครับร้อยปีฟ้าฟ้าประทานฉลองสมณศักดิ์หลวงปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ โอ้โหเหรียญทรงเสมาสวยๆแบบนี้เนื้อเงินขาวจั๊วครับตอกเก้ารอบ เด็ดจริงๆครับเหรียญนี้ครับ โอ้โหใครมีก็ไม่ปล่อยฮะผมบอกเลย ผมปล่อยเหรียญเดียวนะครับถ้าเพื่อนๆ เอาปล่อยแค่แฟนๆใน YouTube ในช่องผมนี่แหละนะครับใครเห็นก่อนแล้วใครอยากได้ ก็ลองติดต่อมาครับอ่าผมปล่อยเหรียญเดียวแล้วกัน นะฮะ นี่เลยอีกเหรียญหนึ่งผมปล่อยรุ่นนี้เลยอ่ะอันนี้เลยเนี่ยเอาไปลุ้นเลขเอานะครับ เหรียญนี้ผมขอเก็บไว้แล้วกันเลขสามสิบหกนะครับมีแค่หนึ่งร้อยหนึ่งเหรียญในโลกนะครับจำไว้เลย นะครับอนาคตเนี่ยไม่ต้องห่วงเพราะว่าอย่าลืมนะ รุ่นนี้วัดจัดสร้างนะครับ รุ่นนี้วัดจัดสร้างนะครับคืออนาคตเนี่ยมีราคาแน่นอนไม่ใช่แบบ ไก่กานะครับรุ่นนี้วัดจัดสร้างเองนะครับ แล้วมีแค่หนึ่งร้อยหนึ่งเหรียญนะครับ เป็นรายการนำฤกษ์นะครับเป็นรายการนำฤกษ์นะครับ ส่วนเอ่อเนื้อเงิน ส่วนเนื้อเงินลงยาราชาวดีกับเนื้อเงิน ซาตินเนี่ยน่าจะสร้างสามร้อยเหรียญนะครับก็น้อยอยู่ดีนะศิษย์หลวงพ่อพัฒน์น่ะทั้งประเทศไทยก็หลายแสนคนนะครับ น้อยมากนะฮะน้อยมาก สำหรับคนที่งบน้อยลงมาหน่อยก็ลองหนีเนื้อเป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินลงยาจีวรครับ อันนี้ก็สร้างไม่เยอะนะครับก็เพิ่มขึ้นมาหน่อยน่าจะคูณสองเข้าไป หรือคูณสามคูณสี่เข้าไปก็น่าจะผมคิดว่าน่าจะจำนวนอยู่หลักพันแต่ก็พันต้นๆแหละนี่ก็ประมาณนี้ครับสรุปง่ายๆคือเป็น เนื้อเงินซาติน นะครับเนื้อเงินซาติน ก็กล่องฟ้าครับ จัดสร้างสามร้อยเหรียญ นะครับ เนื้อเงินลงยาราชาวดี นะครับสวยแบบนี้เลยนะครับสวยแบบนี้เลยเหรียญนี้น่าจะแพง มากๆเลยในในอนาคตนะครับ เหรียญนี้น่าจะแพงมากๆเลยในอนาคตนะครับรายการนี้เพราะว่า ลงยาแดง เต็มองค์เลยครับสวยมากลงยาราชาวดีผมมีอยู่สี่องค์นะฮะเป็นกล่องสีเทา ส่วนที่สุดของที่สุดของรุ่นนี้นะครับถ้าไม่นับถ้าไม่นับเอ่อ รายการ เนื้อทองคำเนาะก็จะเป็นนำฤกษ์ นะครับนำฤกษ์กล่องสีทอง รายการนี้ครับเป็นเนื้อเงินต่อเก้ารอบแล้วก็ลงยาจีวร อ่ะ สำหรับวันนี้ครับก็ขอลาไปก่อนนะครับกับ นี่เนื้อเงินน้ำเลิกสวยๆแบบนี้ครับอย่าลืม นะครับเป็นกำลังใจกดติดตามให้หน่อยนะครับกด subscribe นะครับกดติดตามให้หน่อยเร็ว นะครับแล้วก็กดกระดิ่ง กิ้งกิ้งไว้ด้วยนะครับเผื่อลงคลิปหน้าก็จะเด้ง ขึ้นแจ้งเตือนกันนะครับ เอ่อฝากพี่ๆทุกคนนะครับแอดไลน์นะครับแอด เติมแอดด้านหน้านะครับ แอท จี เอ็ม เจ็ดแปดสองสี่นะครับเป็นเพจผมนะครับแอดเพจเข้าไปเดี๋ยวมีรุ่นอะไรใหม่ๆผมก็จะแจ้งไว้ในเพจจะได้ไม่ตกข่าวสารนะครับหรืออยากจะเช่าบูชาบูชาสอบถามอะไรก็สอบถามในเพจได้นะครับ ใครไม่สะดวกยังไงก็สามารถโทรมาได้ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ นะครับมาพูดคุยกันได้นะครับ นะครับถ้าผมไม่ได้รับสายเดี๋ยวผมโทรกลับนะครับบางทีก็ติดงาน เหมือนกันอ่ะ สำหรับวันนี้ก็ขออภัยเอ้ยขอลาไปก่อนนะครับ นะครับ หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ